สวัสดีลูกๆชั้นป .2 นะคะ พบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้ครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 13 นะคะ จะเป็นเรื่องการบวกลบคูณหารระคนนะคะ เดี๋ยวครูนุ่นนะคะจะพาเด็กๆ ไปดูตัวอย่างในเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนนะคะ เริ่มที่การที่บวกลบคูณหารมีวงเล็บนะคะเด็กๆจะเห็นนะคะ เราจะอ่านว่าในวงเล็บ 12 บวก 78 นะคะ คูณด้วย 165 ลบกับ 159 นะคะขั้นแรกนะคะ เราจะหาผลบวกในวงเล็บแรกก่อนนะคะ คือ 12 บวก 78 ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นการตั้งบวกง่ายๆนะคะ เด็กๆสามารถลองบวกตามครูนุ่นได้เลยนะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้เขาจะได้ 90 นะคะ และทำวงเล็บที่ 2 นะคะ ในขั้นที่ 2 ตรงนี้นะคะ คือนำ165 ลบกับ 159 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งลบธรรมดานะคะ ซึ่งผลที่ได้นะคะก็คือ 6 จากนั้นนะคะเด็กๆก็นำผลบวกในขั้นที่ 1 นะคะ มาทำอะไรกับขั้นที่ 2 คะเด็กๆก็นำมาคูณกับขั้นที่ 2 นะคะ 90 คูณ 6 นะคะ ค่าที่ได้นะคะก็คือ 540 ซึ่งเรานะคะก็จะได้ผลคูณนะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ 540 นั่นเองนะคะ ตัวอย่างตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการลบและก็การคูณนะคะเด็กๆนะคะจะเห็นว่ามีวงเล็บนะคะ เราก็จะทำในวงเล็บก่อนเลยนะคะในวงเล็บนะคะเราจะอ่านว่า 120 นะคะลบกับ 30 คูณด้วย 2 นะคะ เราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะโอเคเราก็จะนำ120 นะคะลบกับ 30 นะคะเด็กๆอันนี้ก็จะเป็นการลบธรรมดานะคะ เด็กๆดูตัวอย่างที่ครูนุ่นขึ้นให้เลยนะคะ ซึ่งค่าที่ได้ของเขานะคะ ก็จะได้ 90 นะคะ เมื่อเราได้ 90 นะคะ เราก็จะไปคูณกับ 2 นะคะ ในขั้นที่ 2 เป็นยังไงคะคำตอบที่ได้ก็คือ 180 นั่นเองนะคะ ดังนั้นในวงเล็บ 120 ลบ 30 นะคะ คูณด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 180 ค่ะเด็กๆนะคะมาดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ จะเป็นการบวกลบคูณหารนะคะ ที่ไม่มีวงเล็บถ้าไม่มีวงเล็บแบบนี้นะคะ เราจะทำยังไงนะคะขั้นตอนแรกหรือวิธีการคิดนะคะเด็กๆดูตามครูนุ่นนะคะ ก็คือให้คำนวณนะคะการคูณหรือหารตามลำดับนะคะ จากเครื่องหมายที่อยู่ทางซ้ายก่อนนะคะแล้วค่อยไปทำขวานะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะให้เราคำนวณเครื่องหมายบวกหรือลบนะคะ ตามลำดับเนี่ยจากซ้ายไปขวาก่อน ในตัวอย่างของเรานะคะ เราจะอ่านว่า 115 นะคะลบ 12 คูณ 7 นะคะ ดังนั้นเนี่ยเด็กๆจะต้องไปทำอะไรลูก 12 คูณ 7 ก่อนนะคะ ว่าค่าที่ได้ของเขานั้นเท่ากับเท่าไหร่ ค่าที่ได้ของเรานะคะจะได้ 84 จะเป็นตัวหนังสือสีแดงที่ครูนุ่นขึ้นให้เด็กๆดูใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำอะไรลูก นำ115 นะคะ ที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเขานะคะ ลบกับ 84 ซึ่งเกิดจาก ผลคูณของ 12 คูณ 7 ที่ครูนุ่นขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้ของเขานะคะ ก็จะได้เท่ากับ 31 นั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ ดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ 910 ลบ 120 บวก 111 นะคะ จะเป็นการบวกการลบที่ไม่มีวงเล็บนะคะ เราจะต้องทำถ้าเป็นการลบการบวกนะคะ ให้เราทำเครื่องหมายลบก่อนนะคะ เพราะว่าเครื่องหมายนะคะ ลบเนี่ยเขาจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เราจะคำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ เด็กๆเราก็จะนำนะคะ 910 ลบ 120 นะคะ ตรงที่ครูนุ่นขีดเส้นใต้ ซึ่งเขาก็จะเท่ากับ 790 นะคะ ที่ครูนุ่นเขียนตัวหนังสือสีแดงให้เด็กๆดูนะคะเราก็จะได้ 790 บวก 111 นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 901 นะคะ ตัวนี้เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ ถ้าเป็นการลบการบวกนะคะ เราจะต้อง เป็นไงลูก บวกลบตามเครื่องหมายไหนที่อยู่ทางซ้ายมือก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้ครูนุ่นนะคะจะพาเด็กๆนะคะทำในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ในหน้าที่ 220 นะคะ เด็กๆเปิดไปเลยนะคะ ในหน้า 220 นะคะ ในหน้าที่ 220 นะคะ ดูแอนเลิร์นนะคะ ให้เด็กๆหาคำตอบนะคะ ครูนุ่นจะพาเด็กๆทำในข้อที่ 1 ก่อนนะคะ ซึ่งในข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่า 150 นะคะ บวกกับในวงเล็บ 160 นะคะ ลบกับ 100 นะคะเด็กๆตอบได้ไหมคะว่าตรงนี้เราจะทำอะไรก่อนคะ เราจะต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะเด็กๆนะคะ นั่นก็คือ 160 นะคะ ลบกับ 100 นะคะเด็กๆคะ160 ลบ 100 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆค่าที่ได้ของเขานะคะจะเท่ากับ 60 นะคะ150 เรายังไม่ทำอะไรกับเขานะคะ เราก็จะนำ150 บวก 60 นะคะ ค่าที่ได้ของเขานะคะ จะเท่ากับ 210 นะคะ ตัวนี้จะเป็นการบวกที่มีวงเล็บ เด็กๆจะต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปบวกนะคะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ครูนุ่นจะพาเด็กๆทำในข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ 380 ลบ 81 หารด้วย 9 นะคะเด็กๆถ้าเจอแบบนี้เด็กๆต้องทำอะไรก่อนคะ จะต้องทำการ หรือเครื่องหมายหารก่อนใช่ไหมคะ81 นะคะ หารด้วย 9 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ 81 หารด้วย 9 นะคะ เขาจะได้ 9 นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นการหารนะคะ ก็หมายความว่า 9 คูณอะไรนะได้ 81 แล้วก็ท่องสูตรคูณแม่ 9 นะคะ ปรากฏว่า 9 คูณ 9 ได้ 81 ดังนั้นเนี่ย 81 หาร 9 นะคะ ก็จะเท่ากับ 9 นั่นเอง จากนั้นนะคะเราก็จะนำ 380 นะคะ ไปลบกับ 9 นะคะ ค่าหรือคำตอบที่เขาได้นะคะ ก็จะเท่ากับ 371 นะคะ ก็ในตัวอย่างที่คุณนุ่นพาทำนะคะ เด็กๆสามารถจดตามได้เลยนะคะ และข้อที่เหลือก็ให้เด็กๆลงมือทำเองเลยนะคะ โอเคเนาะสำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณนุ่นจะจบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ